สวัสดีเจ้าง่ายๆเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้ง่ายๆมาที่ลำห้วยข้างๆสวนนะเจ้านี่ข้างๆที่ไร่ลำห้วยก็จะเป็นน้ำแบบ น้ำก็ยังมีเยอะอยู่นะเจ้าแล้ววันนี้ง่ายๆจะมาหาปูเจ้า เพราะว่าตอนเนี้ยปูปูช่วงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบมันเยอะมากเอาไปทำกับข้าวมันจะล้ำขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเราไปดูหาปูกันนะเจ้า แล้วก็เราจะไปทำกับข้าวนะเจ้า ก็คือว่าบ่ต้องซื้อเจ้าแมลงนี่บ่ต้องซื้อกับข้าว <laughs> เราก็จะหาปูนี่แหละเจ้ากับข้าวเอาไปทำกับข้าวกัน นะ บรรยากาศก็ดีอยู่เจ้า ลงมาในลำห้วยก็แดดบ่ค่อยมีแล้วก็ตอนนี้ก็มีได้ได้มะเขือพวงหรือว่ามะ ที่บ้านเงื้อเป็นห้องว่ามะแขว้งนะเจ้ามะแขว้งนี่เอาไว้ไปกับตำส้มหรือตำมะม่วงนะเจ้าเดี๋ยวสักวันเงื้ออาจจะทำตำมะม่วงนะเจ้า ไปเราไปซ่อนกันดีกว่าเจ้าไปหาปูกัน ฮ่าได้แล้ว นี่ ในห้วยก็ยังมีอีกกุ้งไปเจ้าได้กุ้ง มีได้กุ้งก็ได้อย่างเห็นเนี้ยได้ปลา แล้วก็ได้ปู ปูตัวน้อยเนี่ยเอาไปชุบแป้งทอดนะเจ้าล้ำขนาดเลย ปูได้อีกแล้ว นี่ได้แล้วเจ้าปู ปูช่วงเนี้ยจะเยอะมากนี่ตัวเล็กๆขนาดนี้เราเอาไปชุบแป้งทอดจะล้ำมาก โป๊ปูไหลไปแม่นะ
พูดแล้วก็
ไหลไปแป้ง
พูดเรียบร้อย หรือว่า
ปูนี่มือ
อืม อืม
โอ้ยนี่เจอแล้วปู ตัวใหญ่แล้วก็นี่มือแจ๊บขนาด เสียดายอ่ะลุดไปหนึ่งตัว ตรงนี้นะโอ้ยสวย ก้อนหินก้อนหินเสียงแสดงว่าบนนี้เห็นมันโละตัวนี้อ้าได้แล้วได้แล้วได้ปู ได้เห็นแล้วปูยักษ์ตรงนี้นะได้ปูยักษ์แล้ว เฮ้ยฉันได้หลายตัวแล้ว มีอย่าดีดฉันนะ อย่าดีดฉันนะ เอ้ยได้อีกแล้วเอามาโชว์ นี่ใหญ่มากใหญ่กว่าตัวตะกี้แหม นี่ปูผาได้แล้วเจ้า โอ้ย เดี๋ยวใส่ข้องไว้ก่อนโอ้ย โอ้ยอย่างเช่นนี้นะคะ
เนี่ย
โอ้โอ้โหโอ้
อืม อ๋อ
โอ้ยัง
นี่หมาเขาขึ้นมานี่ดูให้ดูก่อน
ขึ้นขึ้น
แล้วก่อนจะ เอา
อัน
ลอง
มามีแห้วกินแห้ว
เอาเก็บแนวเก็บแนว
ไอ้ไอ้ไอ้อีกุ้งอีกุ้ง มาตามหน้ามันหนีไปได้แล้ว
ได้หรอ
ไม่ได้อีกแล้วเขาลืมไปแล้ว
พอโล่น้ำพอน้ำมันจะแห้งมา เออได้ได้
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะเจ้า นี่เดินขึ้นไปตามลำห้วยหาหาปูตามลำห้วยนี่ขึ้นไปเรื่อยๆเจ้า พอตะกี้ตะกี้เฮาจกปูมันก็แต่ว่าบ่ได้เดี๋ยวเราจะหารูหันใบหาที่จกหันใหม่
โอ้ได้ป่าอยู่วะ
ได้ปลายัง ไหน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  ปลาเอ้ยได้ได้มันแต่ได้นักแต่นี่ อันอันนี้เป็นห้องป่านก็ป่าหาดกล้วยเนาะ มันจะอยู่ในลำห้วยเจ้าถ้าตัวมันโตเต็มที่มันจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย
ลูกเหรอ
มันมีลูกมันโต ไปหาไปหาต่อขึ้นข้างบนเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนไปนะเจ้าดูดูบรรยากาศเจ้า น้ำใสๆเย็นๆน้ำลำห้วยนะเจ้าหน้าแล้งเนาะน้ำลำห้วยก็ยังแห้งอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้ายิ่งหน้าฝนอาจจะยิ่งแห้งกว่านี้นะเจ้า ลำห้วย สองข้างๆลำห้วยนี่ก็จะเป็นพวกต้นกล้วย นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ นี่เจ้า นี่เป็นต้นกล้วยต้นกล้วยสูงเลย มีต้นกล้วยต้นบอน ต้นบอนก็ยังมี อันนี้คือต้นบอน โอ้น้ำใสน่าเล่นก็ นี่เจ้า น่าเล่นมาก ใสน่าเล่น พี่เจ้าตอนนี้เราก็ซ่อนมาได้สักกำมาหาปูได้กำหนึ่งแล้วเจ้าตอนนี้เราก็ได้ปูตัวใหญ่แล้วนี่แมลงนี่จะเอาไปทำกับข้าวแล้วเจ้าแมลงนี่คือประหยัดไปอีกหนึ่งมื้อบ่ต้องได้ซื้อแล้วนะเจ้าอยู่บนดอยบ่ต้องกลัวอดเนาะ นี่เดี๋ยวเตยไปพอกันเนอะว่าแมลงนี้ง่ายๆจะเนี่ยอะไรอย่างกินเนาะ นี่ได้แล้วเมนูปูไปดูกันนะเจ้าตัวไปพอที่บ้านนะเจ้า ไปแล้วเจ้า นี่เจ้า ปูเตียว <laughs> ไปหามาตะกี้ได้มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทำกับข้าวกันนะเจ้า นี่ รอดูนะเจ้าว่าจะเนี่ยอะไรอย่างกิน นี่เจ้าปูเราแกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะใส่ผงแป้งลงไป แป้ง ตอนนี้เราใส่แป้งแล้วก็คลุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่เดี๋ยวเราจะเอาปูลงไปทอดแล้ว พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาปูลงไปใส่ นี่เราใช้เป็นกระทะแบบโบราณ <laughs> เป็นเตาถ่านเตาไฟแบบโบราณอยู่เจ้า ใช้เป็นเตาถ่าน
นี่เจ้าได้แล้วหนึ่งเมนู ให้ดูใกล้ๆเลยเจ้า เดี๋ยวเราจะทำเมนูที่สองกันเลย
นี่กระเทียมให้หอมเลย ผัดปู ผัดปูสูตรคนดอย พอกระเทียมหอมแล้วเราก็เอาปูลงไปผัดเจ้า ปูมันสุกแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปไข่ก็เราก็จะปรุงรสตามใจชอบเลยเจ้าใส่ซีอิ๊วน้ำตาลไปอย่างน้อยหนึ่งนะเจ้า แล้วก็ใส่รสดีลงไปเจ้า แค่นี้
ไปใส่วุ้นเส้นลงไปอย่างนั้น
เราก็จะใส่ผักขึ้นช่ายลงไป นี่ ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปก็เสร็จแล้วเจ้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานแล้วนะเจ้า เสร็จแล้วเจ้าเมนูที่สองปูผัดไข่ นี่เจ้า เมนูที่สองของเงื้องะ ในห้องน่ากินก็เจ้า <laughs> ปูผัดไข่หืม น่ากินมาก เสร็จแล้ว อืม สุดยอดจ้ะ อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะ และนี่ก็คือ ปูทอด ปู นี่คือปูชุบแป้งทอดนะเจ้า อาหารจากปูวันนี้สองเมนูเจ้า กรอบอร่อย อร่อยจริงๆ มาได้เจ้ามากินด้วยกันเนอะ สองอย่างเลย อ่ะโชว์สองอย่าง อันไหนได้กินกว่ากัน เจ้าสำหรับวันนี้ง่ายๆลาไปเลยนะเจ้า ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ง่ายด้วยนะเจ้าสำหรับคลิปการหาปูผานะเจ้าสำหรับวันนี้ง่ายลาแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเจ้า <laughs> ไปกินต่อ จะเสี่ยงเนี่ยละก้าจะมาถึงคนอื่นเนี่ยละก้านี่ ดูวุ้นเส้น อร่อยมาก ฝีมือชมเต๋อเขาอร่อยมาก